เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยทาง Netflix เขาก็มีงานนะครับที่ชื่อว่าทีไทยทีมันนะฮะซึ่งก็เป็นงานที่จัดปีแรกคือปีที่ผ่านมานะปี 2023 เนี่ยก็มีการประกาศหนังประกาศซีรีส์ที่เข้าฉายนะฮะมาปีนี้เนี่ยก็มีการประกาศเหมือนกันนะฮะคือ 1 หนัง 1 เรื่องแล้วก็ 7 ซีรีส์นะฮะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะไล่ให้ทุกคนฟังแบบเร็วๆกันก่อนนะก่อนที่จะมามีการวิเคราะห์ในช่วงท้ายนะครับอ่ะ Ready Set Love นะฮะเกมชนคนโสดเนาะก็เป็นหนังแนวรอมคอมของเกมที่ต้องแข่งกันเพื่อตามหาคนรักของผู้ชายในสังคมที่ผู้หญิงมีเยอะกว่ามากๆนะครับเรื่องต่อไปครับสาธุ The Believer นะครับ3คนรุ่นใหม่มาเล่นธุรกิจศาสนาเพื่อหาเงินใช้หนี้นะครับเรื่องต่อไปนะครับ Dr. Climax นะฮะปุจฉาพาเสียวนะฮะเล่าเรื่องราวในยุค 70 นะครับจากหมอสูสู่คอลัมนิสต์เสียวนะครับกำกับโดยคงเดชนะครับร่วมกับคุณไพรัตน์คุ้มวันที่ทำสยามสแควร์นะครับต่อไปเป็นภาพยนตร์ต่อไปเป็นซีรีส์ชื่อเรื่องว่าอังคารคุมโปง Extreme นะฮะ Terror Tuesday Extreme นะครับซีรีส์ผีจากเรื่องเล่าทางวิทยุของ EFM เนาะจากรายการอังคารคุมโปงนะครับมีทั้งหมด 8 ตอนเดานะว่ามี 8 ตอนนะครับตามจำนวนผู้กำกับนะที่มีคุณชื่อก็มีคุณพริกเอมะรุจิทำไบแมนคุณสุรพงษ์เพลินแสงทำภาพวาดแล้วก็คุณมะเดี่ยวชูเกียรตินะฮะก็ทำ13 เกมสยองแล้วก็มี เรื่องใหม่ที่หนังที่เข้าวันนี้กับทางเนรมิตหนังอะเนาะต่อไปเป็นซีรีส์นะครับนะฮะชื่อเรื่องว่าสืบสันดานนะฮะ Master of the House นะครับก็เรื่องราวของเจ้าพ่อธุรกิจเพชรตายอย่างปริศนาสงครามเฉือนคมเพื่อแย่งชิงกองมรดกจึงปะทุขึ้นระหว่างเหล่าทายาทผู้เหี้ยมโหดกับสาวใช้ที่เพิ่งแต่งงานด้วยนะรู้สึกเหมือนไนท์เอาท์ไงชอบคนนะครับแต่ว่าคำบรรยายอันนี้เขาบอกว่าจะเป็นละครไทยแบบมีวิธีการเล่าเรื่องที่มันแตกต่างและแปลกใหม่อะตามนั้นนะครับเรื่องต่อไปเป็นหนังผีนะครับชื่อเรื่องว่าอย่ากลับบ้าน Don't Come Home นะฮะก็คือ2แม่ลูกเจอผีในบ้านนะเจอหลอกไปหลอกมาเอ้าลูกหายนะครับแล้วก็ต่อไปคือไซไฟนะครับ Tomorrow and I นะฮะงานไซไฟในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนในไทยนะฮะเป็นเรื่องเล่าเรื่องราวจุดตัดระหว่างเทคโนโลยีและก็วัฒนธรรมไทยนะครับแล้วก็ปิดท้ายนะครับภาพยนตร์เรื่องเดียวในปีนี้ของทาง Netflix นะฮะก็คือ Bangkok Breaking นะฝ่านรกเมืองเทวดานะหรือถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษคือ Bangkok Breaking Heaven and Hell นะฮะก็สร้างจากซีรีส์ในชื่อเดียวกันนะครับแล้วก็ได้ผู้กำกับก้องเกียรติกับธรรมแล้วก็เขียนบทด้วยนะครับเรื่องราวของเจ้าหน้าที่กู้ภัยทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่จับพลัดจับอยู่ไปอยู่ในแผนการลักพาตัวลูกสาวของผู้มีอิทธิพลเขาต้องช่วยเธอให้ปลอดภัยจากเงื้อมือของแก๊งศัตรูที่ตามไล่ล่าพวกเขาในวงล้อมสุดอันตรายเกินคาดเดานะเขาบอกว่าอันนี้จะมีความเป็นแอคชั่นที่สูงมากยิ่งขึ้นนะแต่สิ่งที่ทำให้ผมสนใจโปรเจกต์นี้เลยคือไอ้นี่ฮะ ไอสถานที่ที่เขาอยู่ตอนนี้เนี่ยมันคือม็อบเสื้อแดงก็ชัดเลยนะ ที่นี่มีคนตายเนี่ยมันผมไม่รู้มันจะไปสู่ตรงนี้มากน้อยแค่ไหนแต่การที่ได้เห็นว่าเขาเอาตรงนี้มาเป็นโปรโมทเนี่ยมันก็มันดีอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะพูดในเชิงรายละเอียดพูดในเชิง detail ต่อไปเป็นเรื่องของบทวิเคราะห์นะครับซึ่งผมมองว่ามี3สิ่งที่น่าสนใจมากๆในการ line up ครั้งนี้นะอย่างที่1เลยคือการหายไปของภาพยนตร์ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเรามีหนังมากกว่าซีรีส์เนาะปีที่แล้วเรามี หนังอยู่2ซีรีส์หนังอยู่4ซีรีส์อยู่2สำหรับ Netflix เนาะแต่ปีนี้เนี่ยเหลือหนังเพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้นเองนะครับแถมไม่ใช่ Original Idea ด้วยเป็นการพากแยกจากซีรีส์ที่ทาง Netflix ทำมาแล้วนะครับก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าปีที่แล้วผมคิดว่าหนังประสบความสำเร็จมากกว่าซีรีส์นะสำหรับมุมมองของ Netflix นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Hunger นะครับที่โอ้โหผมพูดว่าประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ย คงไม่ผิดอะไรเลยเพราะว่าเข้าชาร์ตหลายที่มากๆรวมถึง ในไทยอย่างมนต์รักนักพากย์เนี่ยโอเคแหละในระดับโลกมันอาจจะไม่ทำงานมากแต่ในไทยผมคิดว่ามีกระแสมากๆก็เลยแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าปีนี้เนี่ยเขากลับเลือกโอนถ่ายตัวเองไปอยู่ทางซีรีส์มากกว่าหนังไปซะอย่างนั้นนะครับก็ไม่แน่ว่าเบื้องหลังจริงๆแล้วซีรีส์อาจจะทำงานในเชิงของการดึงดูดผู้คนใหม่ๆมาสมัครหรือสามารถที่จะตรึงคนให้สมัครในระยะเวลาที่ยาวกว่าเพราะฉะนั้นการลงทุนสร้างซีรีส์มันก็อาจที่จะ work มากกว่าหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่รู้แต่ว่ามองเห็นได้ว่าเฮ้ยเหมือนเขา shift ไปทางซีรีส์มากกว่าหนังว่ะจุดสังเกตข้อที่2นะครับคือลาก่อนตลก Welcome ผีจ๋าครับเพราะปีที่แล้วเนี่ยเรามีหนังตลกเต็มๆเลย1เรื่องนะครับแล้วก็เป็นหนังลูกครึ่ง1เรื่องก็คือ Murderer แต่ปีนี้ 2024 เนี่ยยอมรับตรงๆว่า comedy pure เนี่ยไม่มีเลยจะมีแบบเป็น rom-com ก็คือ Daily Set Love เนี่ยก็จะมีความเป็น rom-com อยู่ไม่ใช่ comedy pure ๆแต่ขณะเดียวกันแนวผีเนี่ย มีมา2เรื่องเต็มๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอังคารคลุมโปง Extreme แล้วก็อยากกลับบ้านเป็นผีเต็มๆเลยก็ไม่แน่นะว่าตัวเลขของ Delete เนี่ยที่มีความเป็น thriller มีกลิ่นอายมีเรื่องราวเหนือจริง เนี่ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่แบบอุ้ยทำหลังบ้านเนี่ยอุ้ยนี่โปรเจกต์นี้มันตัวเลขมันเยอะมากมหาศาลเราควรจะไปทางแบบผีๆสางๆเรื่องเหนือธรรมชาติอาจจะเหมาะสมมากกว่านะครับแต่ว่าก็ไม่แน่ว่าอีเรื่องไอ้ลอตเตอรี่นะมันก็แย่มากจริงๆอ่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องคุณภาพของหนังด้วยแล้วก็อย่างที่3แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยทำให้ผมตื่นเต้นกับปีนี้ของ Netflix มากที่สุดเลยคือมันเป็นปีที่จัดเต็มเรื่องของศาสนา การเมือง และเพศนะครับ 3 สิ่งนี้เนี่ยพูดกันตรงๆว่า ในงาน mainstream เนี่ยมันไม่ค่อยมีการพูดถึงนัก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่รัฐไทยเกรงกลัวมากที่สุด แล้วเมื่อไหร่ที่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะมีการตั้งคำถามหรือความกดดัน ไม่ว่าจะเป็นในงานของถ้าไม่ผ่านกระบวนการเซ็นเซอร์แค่อยากฉายก็จะมีตำรวจไปเฝ้าทหารไปเฝ้า หรือแม้กระทั่งถ้าคุณพยายามที่จะจัดฉายในโรงภาพยนตร์อย่างจริงจังเพื่อเก็บเงินต้องผ่านกระบวนการเซ็นเซอร์ต่างๆ ก็จะมีปัญหาตามมาต่างๆ มากมายแล้วที่เราเห็นเนาะ ไทยบ้านเนาะที่พระร้องไห้ทุบโลงอะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้นมาแล้วให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันมีการต่อต้านแรงต้านจากสังคม แต่ว่า Netflix เนี่ย เขาไม่ได้อยู่ในกรอบนั้นเนาะ Netflix เขาไม่ต้องผ่านกระบวนการของรัฐบาล Netflix ไม่ต้องห่วงว่าทหารต้องมาตามที่บ้านหรือทหารจะมาตามการจัดฉาย เพราะว่ามันจัดฉายอยู่ในอากาศ มันอยู่ในคลาวด์มันอยู่ใน พื้นที่ที่คุณไม่สามารถจะไปหยุดผู้คนไว้ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเขากล้าที่จะหยิบจับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาเล่นอย่างตรงไปตรงมา สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยคือสาธุ The Believer คือมันเป็นหนังที่พูดเรื่อง พุทธธุรกิจศาสนาพุทธธุรกิจอย่างตรงไปตรงมาเลยอ่ะ คือใบปิดก็คือแบบถือเทียนถือเทียนถือใบกฐินถืออะไรต่างๆที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่านี่คือพุทธศาสนาแล้วจะเป็นเรื่องราวของการไปหลอกคนให้ทำบุญ ผมมองว่าโอ้โห หรือเรื่องของ การตีแผ่ศาสนาพุทธอย่างนี้หรอพุทธอะไรเขาเรียกพุทธธุรกิจหรือเปล่าผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ ธุรกิจเกี่ยวกับศาสนาพุทธซึ่งเป็นอะไรที่แบบผมไม่คิดว่าในชาตินี้เนี่ยเราจะได้เห็นคือเราได้เห็นตามสกู๊ปข่าวต่างๆแต่ผมไม่คิดว่าจะได้เห็นในเชิงของการเป็นซีรีส์ที่มีเนื้อหนังไม่ใช่หนังอาร์ตไม่ใช่หนังสารคดี ที่ มันยากที่จะเข้าถึงผู้คนแต่เป็นซีรีส์ที่พูดถึงประเด็นนี้โดยตรงโอ้โหและใช้นักแสดงวัยรุ่นด้วยผมว่ามันน่าสนใจมากๆนอกจากนั้นมีอะไรอีกนะครับแน่นอนเรื่องเพศ Dr. Climax เป็นซีรีส์ที่พูดเรื่องเพศอย่างเปิดเผยแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวของหมอสูที่ไปตอบคอลัมน์เรื่องเพศเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกๆตอนเนี่ยอาจจะมีความกึ่งๆความเป็น sex education ที่เคยเป็นประเด็นในเมืองไทยที่แบบเอ้ยขึ้นได้ไง sex education มึงเจอ Dr. Climax กูไปผมคิดว่าทุกตอนเนี่ยคงเป็นเรื่องของคำถามทางเพศแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวของหมอคนนี้ที่ค่อยๆเปลี่ยนผ่านจากหมอสูไปสู่คอลัมนิสต์ที่มันอาจจะต้องใช้เวลากว่าที่เขาจะเปลี่ยนผ่านทางอาชีพได้อย่างเต็มที่แล้วก็กลายเป็นสิ่งนั้นอย่างชัดเจนคงมีดราม่าส่วนตัวคุณจะไปทำแบบนี้ได้ยังไงเพราะเป็นเรื่องราวของยุค 70 ผมคิดว่ามันจะมีเรื่องเพศอย่างกระหน่ำและตรงไปตรงมามากแถมได้พี่คงเดชซึ่งเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่ผมชื่นชอบมากมาร่วมกำกับอีกด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ อยากดู และที่พีคที่สุด และทำให้ผมตื่นเต้นและพูดไปในช่วงต้นแล้วก็คือ Bangkok Breaking นะครับ แน่นอนภาพนี้ เนาะคิดอย่างอื่นไปไม่ได้ นะครับ เสื้อแดงแบบนี้ที่นี่มีคนตายแบบนี้ เราคิดได้อย่างเดียวเลยคือนี่คือม็อบเสื้อแดงแน่นอนแหละมันอาจจะไม่ใช่ม็อบเสื้อแดงจริงๆในยุคนั้นหรอกแต่ว่าด้วยสถานการณ์ด้วยเรื่องราวด้วยถ้อยคำต่างๆ อย่างที่นี่มีคนตายเนี่ยมันก็คือถ้อยคำที่ในตลอด 10 ปีที่ผ่านมาหลังการชุมนุมปี 53 มั้งชุมนุมเสื้อแดงที่มีผู้คนตาย 99 คนมันเป็นสัญลักษณ์มันเป็นถ้อยคำที่ค่อนข้างชัดเจนที่รู้กันว่านี่คือถ้อยคำที่เขาใช้ ภาพที่เราเห็นในตัวละครใส่เสื้อแดงการที่มีอยู่ตรงกลางมีตำรวจมันค่อนข้างจะชัดเจนว่าสะท้อนภาพของยุคปัจจุบันไม่ได้สะท้อนภาพของอดีตแต่ยุคปัจจุบันของผู้คนที่ยังคงอยู่ที่นี่รวมถึงคอนเทนเนอร์เนี่ยภาพของคอนเทนเนอร์เนี่ยก็เป็นภาพที่เราเห็นกันอย่างคุ้นตาภายในช่วงเวลาปี2ปีตั้งแต่การประท้วงที่ผ่านมาเนี่ย มาชัดเจนมากๆว่ามันคือหนังที่ แตะการเมืองร่วมสมัย ไม่ได้แตะเรื่องราว20 30 40 ปีก่อนด้วยนะแต่แตะการเมืองร่วมสมัยแม้ว่าหนังผมเชื่อว่าหนังเนี่ยคงไม่ได้พูดเรื่องนี้โดยตรง แต่การได้เห็นสิ่งเหล่านี้เป็น background ของสังคม ผมว่านี่คือหมุดหมายสำคัญมากๆเพราะเราไม่เคยมีภาพยนตร์หรือมีก็น้อยมากที่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาแบบนี้ อย่างนี้เห็นการเกิดขึ้นเห็นผู้คนเห็นการตีส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นแบบ หนังอาร์ตอ่ะคือแบบไอ้เหี้ยดูแบบมึงพูดเรื่องไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยคือกูรู้สิ่งที่เกิดขึ้นนะแต่กูยังไม่เข้าใจในสิ่งที่มึงบอกแต่อันนี้คือกูเป็นหนังแอคชั่น นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมึงเห็นเหตุการณ์นี้เลยมันเป็นหมุดหมายทางสังคมที่ทำให้คนเห็นและเข้าใจได้ไม่ยากและมันอยู่ในงานที่ mass อยู่ในงานที่แอคชั่นมากๆผมเชื่อว่ามันคงไม่ได้ไปประเด็นนี้อย่างล้นหลามหรอกผมเชื่ออย่างนั้นไม่ได้เป็นประเด็นนี้อย่างล้นหลามเพียงแต่ว่าการมีอยู่ของมันน่ะการเป็นหมุดหมายของมันน่ะ ผมว่าสำคัญ แล้วก็น่าจะเป็นที่พูดถึงอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ3เรื่องราว3ประเด็นที่ผมรู้สึกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของ Netflix แล้วก็ Netflix Thailand แล้วก็ทำให้ผมตื่นเต้นอีกครั้งอย่างปีที่แล้วผมพูดตรงว่าก่อนดูอ่ะผมไม่ค่อยตื่นเต้นเลยแต่ปีเนี้ยโอเคเป็นปีที่เห็นความเห็นพลังเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นทิศทางที่ผมรู้สึกว่ามันไปในช่องทางที่มันสุ่มเสี่ยงมากขึ้นกล้าหาญมากยิ่งขึ้นแล้วก็สมเป็น Netflix มากยิ่งขึ้นนะครับ